สวัสดีค่ะ นี่เห็ดที่หามาได้ล้างแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นลาบ นี่เห็ดเพ็ก ล้างแล้วปาดปาด ตอนสดนี่เซาะ เซาะคืออีหยัง เซาะคือกรอบหักง่าย แต่เวลาลวกแล้วนี่ แบบจั่งใดล่ะ มันบ่ได้ว่าเหนียวหยาบ กรุบกรุบแหม เบิ่งเห็ดไข่ เบิ่ง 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 เห็ดไข่ตุปูตุปูอยู่ นี่สิมาลาบกินเว็น เบิ่ง โอ้ย สะออนเด้ ก็กินย่าง กินป่น กินอันนี้หลายล่ะ มาทีนี้สิลองมาลาบเบิ่ง เดี๋ยวสิเอามาลวกก่อน บ่ลวกแหละ เห็ดต้องทำให้สุก เอาไปต้มเลย ต้มเอาะๆ ค่ะพี่น้อง ถึงขั้นตอนการลาบ บัดทีนี้ นี่เอาแบบน้ำๆ เนี่ย ลุย ปรุงรส ผงนัวลงไปเล็กน้อย เนาะ พริกป่นลง อ่ะ พริกมาแล้ว นี่ล่ะ โอ้ มื้อนี้ลมเบิดมื้อเบิดเว็นเลย ย่านเผ็ด เผ็ดบ่ ข้าวคั่ว ลมคือลมหนาวเลย นี่ต้องเอาะๆ เป็นน้ำจังซี่จังซี่นี่ ฉ่ำๆ เนี่ย หนาว อื้อหือ หอมข้าวคั่ว จานมันส้ม บักถั่วซอย หอมแดง พริกขี้หนูสวน พริกขาวแหละ แล้วก็ตะไคร้ซอยค่ะพี่น้อง กินแบบสมุนไพร เบิ่งคักๆ บ่แดงปานใด ย่านเผ็ดนะ ย่านผู้เฒ่าเผ็ด ลาบเห็ดรวม เห็ดเพ็ก เห็ดไข่ โอ้ย หอม เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวซีมมันก่อน โอ้ย ลืม นี่ จะขาดได้จั่งใดนี่ มันสิบ่แซ่บได้จั่งใดนี่เนาะ อันยี่ห้อนี้นี่บ่ค่อยเค็ม ต้องใส่หลายเติบ ยี่ห้อสิริพรนี่ โฆษณาให้ เออ จั่งมีสีนัวๆ ขึ้นมาเนี่ย เบิ่งข้าวจี่ก็มี เห็ดเพ็ก ชิม ห่อใส่ใบชะพลู โอ้ย แดดขาว เหลื่อม ลม แซ่บแซ่บแซ่บ มา ถึงตะโดยเขาว่าเฮ็ดให้มีสีสันเขาว่า เออ เจ้ามานั่งอยู่พี้บ่ได้ติ ว่าซั่น บ่มีอันนี้สีสันใดถึง เพราะว่าพอเอากล้องไปวางทางพุ้น ถือทางพี้มันขาวเหลื่อม บัดทีนี้บ่ใส่เสื้อ โอ้ย เอาออก เอาจากอันนี้ ใส่เสื้อแน่ มา ถึง มากินก้อยเห็ด มากินก้อยเห็ด เขาว่า
โอ้ย
เออ เขาเฮ็ดให้มีสีสัน
เสื้อตัวนี้แกะกล่องได้นี่
แกะกล่องเบิดปี เสื้อตัวเดียวๆ แกะกล่อง
บ่ ซักตัวนั้นนี่ ตัวนี้
แกะกล่องตั้งแต่ปีที่แล้ว มา
แกะกล่อง
ดอกตูมนั่นห้ามกินเด้อ เป็นเห็ดเยีย
โอ้ บ่นี่เด้อ มันยำยากดอกตูม บ่ได้ยำเลย บ่ได้อันนี้กลืนเลย
กลืนเลย เมื่อเห็ดไข่ดอกตูม ใจเย็นๆ อย่าต้องฟ้าว เพราะว่า
ถอดแล้วอุ่น
โอ้นะ ถอดแล้ว เอ้า ตอนกลาง มื้อนี้บ่กินข้าว สิกินแบบจะๆ เลย คันกินก้อยเห็ดยามใด คันยามมัน มา โอ้ย สิมาทางใด มาทางพี้บ่ ลงมาติล่ะ
บ่ ย่านพยาบาลเขามาน่ะแม่
โอ้ย ย่านพยาบาลมา
พยาบาล
โทรกะแล้ว ตามกะแล้ว มาเด้อป้าทวน บ่มา จังว่าแหละ อยู่โรงเรียนเขามีแข่งกีฬาสี กีฬาเด็กน้อย กีฬาคนเฒ่า กีฬาคนใหญ่
ไปนั่งมาจังหน่อย
คนก็มักกีฬานำจังซี่
นั่งไปนั่งกับพยาบาลมา
นั่งอยู่ทางพุ้นได้ อย่ามานั่งใกล้ได้ เออ
มันไกลไปนั่งเขา
นี่ เนาะ
ว่าให้นั่งไกลกันนั่นแหละ
บ่ ไปหลอกการบ้าน มาเด้อ มาเด้อป้าทวนเอ้ย โทรศัพท์ตาโดยกะเบิดวัน ใบชะพลู แล้วก็ใบขิง เอา ใส่กระสอน นี่มีกระสอนว่างอยู่
นี่กระสอน
เอา
ตัวนั้นก็ตักกระสอนกลางมากก็ได้ตัว
โอ้ กระสอน เออ แม่นแม่น กระสอนเจ้า มา มา ใส่
ซื้อมอเตอร์ไซค์บ่ มันซื้อเครื่องบิน
เราบ่มีรถมอเตอร์ไซค์
โอ้ ฉันมา
พยาบาลเรามาจักรยาน
ฉันมาก็เดี๋ยวเอียดจุด
มา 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 เบิ่ง สิกินให้เบิ่งเด้อนี่
โอ้ เขาไว้นั่งใกล้กันว่าแต่ไหน
บ้า เบิ่งสิกิน ห่วย
โอ้ ตัวนี้ก็ของขาตัวนี้
เอ้า ก็สั่งไง
มันจะส่วนอ้วนเนี่ยพยาบาลน่ะโอ้
อืม
ตำแหน่งเขาขึ้นไปสูงเพียงเงินสิมา
อืม อืม
เมื่อก็บ่ายโมงอะไรนี่บ่ายโมงกว่าแล้ว
อืม แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง
กีฬาอันนั้นดิโอ้พยาบาลบ่ได้เบิ่งกีฬาติ เบิ่งคือกัน
ก็ยังว่าไปนั่อยู่บนสนามกีฬา
อืม
เขามันแข่งกีฬา แบบ
โอ
มันใบจัง้
ใส่หัว
บักทั่ว
ครัว
แม่น ตา
ไล่บ่ทันดอก
แล่นน้ำก้นเขาบ่ทันดอก
มันบ่ลูกผู้สวยเด้น่ะ
ใส่บอก
หอมหอมขิงว่ะคือเป็นหัวขิงว่ะ
นี่เด้
เนาะ
อุ๊ย
น่ะอืม
อยากกินได้ดอกตูมก็ยังวะ อ่ะ มันไม่ดู แซ่บแล้วดิ จ้างบ่
หนูบ่จ้างหรือ
จีแล้วก็จีเจ้ามักมันเข้ม โอ้ ต้องว่าเลย คุณน้องมันก็อยู่ขอบสนาม กับลูกกับของไปเจ๊กับนี่อยู่กันก็อยู่ขอบสนามคือกัน นี่มันแต่เด็กหน่อยแล้ว
บ่
ผู้เฒ่า
เงินนั้นก็กีฬาโรงเรียน
อืม
ซื่อๆ กีฬาอบต อบต
อืม ทำไมให้เผ็ดเกิน มันเขา พริกเขาเกลือ
เอาว่าน้องมันนัวกัน
อืม แซ่บ ก้อยบักอย่างหลาย กินดีละกะโอ้ยบ่อยากพากพูนดังไปหอดพูน
เนี่ย
ตด
บ่นะ
เฮ็ดเผ็กจังมันนัวก็จังว่า
พี่น้องของฝ้าย
เออสุผู้สุคนคุณป้าคุณแม่อะไรเคยกินบ่ลาบเฮ็ดโพน สารพัด เฮ็ดกอเฮ็ด
เฮ็ดกอ เฮ็ดกอเฮินเฮ็ดกำลังเกิด
อืม
จังซั่นตัว คือพายุอ่ะ กำลังก่อตัวเฮ้ยกำลังเกิด
นั่งยากเราจะโดน ก็เลยนั่งทึ่งๆ มีแต่คนแขวดีๆเนาะยำผัก
แซ่บเลยแซ่บก็เฮ็ดคือขมเนาะ
แซ่บแล้วเนาะ ได้ชิ้นไข่ใช่ มันก็หอม แจ่วขิง เบิ้งสิแจ่วแกงกันกับตะโดดกัน หัวขิง
เฮ็ดจังได๋ว่าจะมาว่า
ให้ละหน่วยบอกพริก
โอ้ยยำบ่แจ่วอันนี้แจ่วขิงเดี๋ยวบ่หามาเอาพริก
เสีย
กินแล้วสิกิน แจ่วขิงสิมาจุแล้วพริกกินกระรองเดี๋ยวกินน้ำบ่ได้ดอก แต่มันแจ่วขิงมันต้อง
ก็จะให้เจ้าเจ้ามักเนาะ
บ่ หัวขิงมันก็เผ็ดแล้ว
หัวขิง ใส่กรอกเนาะ เพราะว่าแจ่วใบจะมันแซ่บ มันบ่แซ่บ
งานอยู่
แจ่วหัวมันต้องแจ่วปลาน้อย
เฮ้ย อ้ำ
เอิ้นเบิ่ง
อาบุย
กินบ่ก้อยเห็ด
เด้อ
มาเร็วๆโอ้ย
บอกว่าแล้ว
ขึ้นไปเนี่ย ขึ้นก็สิได้เห็นแต่ขาตาโดดมา มา มาป้า
ให้ถ้วย
นี่
อย่างสิ เนี่ยเอาเขาก็เด้อเขาต้อง
เอาเขาบ่ ก็บ่เอาเขาแหม แซ่บแซ่บไปแจ่วให้เบิ่งป้า มาแซ่บจะให้อันนี้เลย
คนบ่แซ่บก็ว่าพวกออกจากโรงพยาบาลใหม่
สวัสดีค่ะ
เออ มาละ <laughs> มา
แต่บ่ได้บ่แซ่บว่าออกจากโรงพยาบาลใหม่เขาว่า
เออ
แต่ออกด้นๆแซ่บอยู่เขาว่า
กินปานเมี่ยงเลยเนาะ
อ๋อพอดีเลย
อันนี้ป้า เออ กินคือเมี่ยงอันนี้เนาะ เมี่ยงไอ้มดแดง ตูมเห็ดโคนในป่า แล้วโดยเราบ่มีแขวยำดอก ยำแล้วมันลื่น
เอานะ
เรากินดูแล้ว
โอ้นี่ดอกตูม
นั่นได้ แล้วก็หมานคือเก่า
ว่ายังว่า
เอาบ่เข้า
เคยเห็นบ่ เมียหายผัวว่าผัวมาจอบแหแต่ละดุน ให้เอา 500 ถิ่มก้อนดินไปปั๊บ ให้เลย 500 ว่าซั่น
จอบ
งมขึ้นมา งมปลา งมมาถืออีหลีขนาดก้อนดินถิ่มลงใส่คือเอา
นะ
500
จอบแห
จอบแหห่วย
เจ้า
ว่าแต่จอบแห
เจ้าคือบ่แจ่วเอาผัก
นี่เด้ผักเจ้านี่หันหัวมันใส่มัน
แจ่วบักถั่วนะ
บ่
หัวขิง
หัวขิงนั่น ถ้าเราสิเพชรติเจ้าหัวขิงนั่นว่า เจ้าหัวขิงแล้วก็ไปนั่งคนละข้างคนเด้อคนละนั่ง
กินสมุนไพรยังถึงที่หัวตาซ้าย
บ่เห็นเลย
เวลาซ่าขี้ได้ผีได้มึง ได้ไหนวะ
จาก
เราขี่เส้นผุนมั้ง
บ่
ป้าเขาว่ากินให้มีสีสันเขาว่าตะกี้บ้านหัวหน้ากินม้วนม้วนค่ะ กินจังสิให้บาปเด้อ เขาว่าตะกี้บ้านหัวหน้ากินข้าวมวนเขาว่าเดี๋ยวนี้กินข้าวเสาเขาว่า จักสิว่าจะไดเนาะกินข้าวคนแน่ก็มักแบบนี้นะ คันแม่นกินผู้เดียวเขาเจอนั่งสั้นขากินเลยกินมือเลยค่ะพี่น้อง บางช่องเขากินจังสันอีหลีนั่งสั้นขากินมือ
กินมือมันแสบอ่ะ
แมน ขนาดคุณยุ้ยญาติเยอะ เขาไปนั่งสั้นขาดอกเขากินข้าวกินมือนะ ติดตามเพิ่นอยู่ ก็ ลงคลิปลงเพจลงอันนี้แล้ว ก็
เอาบ่
เอามันจะปี
ทำมาหากินไปทางอันนี้เนาะโซเชียลไป
บ่กินของมึงเอง มันเป็นหัวหนุ่มเลย
มันแต่สิเอาสิโคมไหน
หืมเขียวดีอยู่
แม่เพิ่นคนเฒ่าเพิ่นโบราณ
แต่ตะกี้ว่านี่นี่ เขาเรียกว่าอยากพัดเดือดใส่เอียนนะมาเยอะนี่นะ
เป็นเนาะอันนี้มาแต่เฮือนก่อน
นี่นะ
แล้วนี่แซ่บกว่าเลย
ก็บ่
งาม สอ
ซัวมองใดนี่ เอาปุ่นเฮือน
เอาพูนเอาไปเฮือนข่อย เอาถึงมาหาเอาเด้อ
บ่ต้องย่านดอกบ่ดีๆดอก
ใส่ปุ๋ยหลายโพด
บ่น้ำแพบมันงามน้ำแพบ
มันหื้น
บ่เงินเลย
งามใบบ่ใหญ่ มีใบบ่ใหญ่
ซ้ำนี่กำลังพอกิน
ข่อยจังซี่นะ
อุ้ยกินปั่นกินเมียงอันนี้เลย
หมูแดง
เออเบิ่ง
แม่เปียงหมูแดง <coughs> ก็สิบอกให้พังอิหยังข่อยเอาปุ๋ยไปหว่านใบเลยใหญ่ ปุ๋ยอีหยังปุ๋ยใบงามอะนะ
ปุ๋ยหยังสิใบบ่งาม
มันมีปุ๋ยอัน เล่งหน่วยกับปุ๋ยใบงาม
มันทำไม่ได้ใบทำ บ่เนาะ
อันนั้นข่อยเอาปุ๋ยเล่งใบ ไปใส่
ปุ๋ยเลี้ยงใบเขินปุ๋ยยูเรีย
จักบ่ฮู้แล้วข่อยบอกปุ๋ยเล่งใบเขาว่า
ปุ๋ยเรื่องใบมันจะเกินปุ๋ยยูเรียสิ
กับปุ๋ยยูเรียนั่นแหละมันมียูเรียยูเรียเล่งใบกับยูเรียเล่งหน่วยแหม มันอีหยังยี่ห้อหยังก็บ่ฮู้แต่บอกเขาว่า เอาตัวเล่งหน่วยเอาไปใส่บักนาวเห็นบ่หน่วยดก เดี๋ยวเอาไปห้อยบักนาวหน่วยมันดกจุฬาบัดทีนี้กะ
มันเผ็ดดีนี่
ที่จังปลาเตาเขาเอามานั่นแหมเขาห้อยใส่บักนาวเขาบักนาวเขาหน่วยดก บักพริกก็หน่วยดกอีกดอกดก
บ่ ยืนพวกว่าซื้อปุ๋ยมาใส่ก็ไม่ได้พวกปุ๋ยอันนี้เขาเลยเขาแยกขายพวกเม็ดสีชมพูแน่เม็ด หลายเม็ดที่เขาสั่งกิโล แต่ปุ๋ยยูเรียจังหวะเขาสิบ่สั่งขายหรอก มันแพงเลยมัน
แค่เขาก็สั่งขายกันโลละตั้ง30กว่าบาท มีอยู่สองอย่างเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งทั้งสีชมพูทั้งสีเขียว ทั้งสีขาว บ่นี่คือหยังล่ะบัดนี้
บ่อน
นะ อยากยำหยาง
มันใส่กางเกงใน ผู้ชาย ฝรั่งเพิ่นใส่กางเกงในเพิ่นถอดออกให้ แล้วเพิ่นอยู่กลุ่มสีชมพู
เออ
โอ้โหจะว่านี่
อยู่กลุ่มสีชมพูบ้านน้องขยอมเด้
อืม
ฝรั่งเขาอยู่บ้านน้องขยอม
หมาเข้าหน่อยเขานอก
อืม
หน่อย
อืม
มันผู้หญิงอีเตาที่เพิ่น ใส่ผิดใส่ถือเอาตั้งหน้ามาไว้ตั้งหลังตั้งหลังไว้ตั้งหน้า จะว่า
มันก็มักเล่นนี่กันเนาะ
อืม
ไว้
ทุกอย่าง เราเด็ดเป็นทุกอย่าง
นี่สิเตะบอลดินี่
อืม
มักเล่นนี่กัน
อืม ขาเฮ็ดโกด
มาเด้อไอ้ตา
มา เออ
เนื้อเนื้อ
หูป่านนี้โคตรควมได้ยินเสียงลาว <laughs> เราบ่ได้อันนี้เว้าดุนล่ะ เราบ่ได้แซวดุนล่ะ
เออเพิ่มพอ
อืม
ไม่ใช่ ไปกินอยู่ไรวะ ไปกินอยู่ มันเกิดไปแล้วเกิดเนี่ยน้องบอก
อ่ะซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง สรุป
เดินมาจากโรงพยาบาล
สรุปแซ่บเด้อค่ะเด้อ ก้อยเห็ด เห็ดเพ็กเห็ดรวมแซ่บแซ่บซ้ำนี่แหละกินอ่างซ้ำนี่แหละสวัสดีค่ะ แล้วโดยเราสิเว้าพื้นบัดนี้
สวัสดีค่ะที่เล่า
สวัสดีค่ะ
บ่เห็นเราดอก